คะผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาค่ะ พลเอกเจมส์ซีแมคคอวิลนะคะเดินทางมาเยือนไทย และเขาก็มาจากประเทศที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระห่ำแตกที่สุดในโลกนะคะ เมื่อวานนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพลเอกเจมส์ซีแมคคอวิล ผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาไปเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเมื่อวานนี้ในภาพรวมนะคะทางคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวขอบคุณกองทัพบกสหรัฐ ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้บัญชาการทหารบกภาคพื้นอินโดแปซิฟิก มาประชุมสัมมนาการบริหารงานของกองทัพบกในกลุ่มประเทศภาคพื้นอินโดแปซิฟิกแล้วก็มาร่วมประชุมนายทหารประทวนอาวุโสประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วย ก็ถือว่าทุกอย่างสำเร็จลุล่วงด้วยดีขอบคุณสหรัฐอเมริกาที่อำนวยความสะดวกให้กับคนไทยในการเดินทางกลับประเทศไทยด้วย แล้วก็สนับสนุนงบประมาณประมาณสองล้านดอลลาร์สหรัฐมอบเวชภัณฑ์วัสดุอุปกรณ์ป้องกัน ร่างกายส่วนบุคคลช่วยเหลือคนไทยเมื่อตอนที่เผชิญโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผ่านมาแล้วด้วยก็ขอบคุณอเมริกาไปด้านผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาก็ชื่นชมประเทศไทยแหมเมื่อวานนี้หวานเจี๊ยบกันเลยค่ะทั้งไทยทั้งอเมริกาหวานเจี๊ยบมากที่ ที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้า นะคะเมื่อวานนี้ห้องสีม่วงแทบเป็นห้องสีชมพูอวยกันไปก็อวยกันมา ผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐก็บอกชื่นชม ชื่นชมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลไทย ที่สามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีถือว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างสูงในการจัดการโควิด สิบเก้า ในบ้านเรากระทั่งแบบว่าไม่มีคนติดเชื้อได้ขนาดนี้นะจนเป็นที่ยอมรับของระดับโลกนานาชาติ ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ก็แสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิต และคนติดเชื้อในอเมริกาที่มีตัวเลขที่ยังคงเป็นตัวเลขค่อนข้างสูงอยู่ก็ขอแสดงความเสียใจนะที่มีคนเสียเสียชีวิตแล้วก็ยังมีคนติดเชื้ออย่างไรก็ส่งกำลังใจให้ ส่งกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ของ รัฐบาลอเมริกาอย่างเข้มแข็งและเชื่อมั่นว่าสหรัฐอเมริกาจะสามารถแก้ไขโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จ และคิดว่าการค้นพบวัคซีนเนี่ยมันมีความคืบหน้าแล้ววัคซีนนี้จะเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องนี้กันได้อย่างแน่นอน ซึ่งไทยกับอเมริกาก็ต้องร่วมมือกันอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน เพราะว่าอเมริกาก็สนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รัฐบาลไทยก็พร้อมอำนวยความสะดวกในการลงทุนให้แก่แก่เอกชนสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ เอกชนบ้านเราก็พร้อมไปลงทุนที่อเมริกาด้วยก็พูดกันสรุปแล้วเมื่อวานนี้ผบ.ทบ.อเมริกาไปพบพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็คุยหลากหลายเป็นเรื่องของมิตรสัมพันธ์มิตรสัมพันธ์ระหว่างไทยอเมริกากันประมาณอย่างนั้นในภาพกว้างๆในภาพกว้างๆเพราะว่าบทบาทของกองทัพเนี่ยก็ไปหารือกับกองทัพบกแล้วเรียบร้อยนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการยืนยันนะว่าการเดินทางของผบ.ทบ.อเมริกาเนี่ยพลเอกเจมส์ซีแมคคอวิลเนี่ยนะคะ เขาสวมหน้ากากผ้าตลอดทุกครั้ง ให้ความร่วมมือในการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็รวมไปถึงใช้เจลล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างในจุดต่างๆที่มีการกำหนดเอาไว้ตรงไหนอย่างไรก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ มีการก่อนร่ำลากันไปนะคะเมื่อวานนี้ผบ.ทบ.สหรัฐค่ะก็ไปร่วมพิธีตรวจแถว ลงนามสมุดเยี่ยม ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะคะ ก็กองทัพบกบ้านเราก็ให้การต้อนรับผบ.ทบ.อเมริกา พลเอกเจมส์ก็ไปร่วมพิธีตรวจแถวแล้วก็ลงนามสมุดเยี่ยมแล้วก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ลงนามนะลงนามระหว่างกองทัพบกทั้งสองประเทศแล้วก็ทานมื้อกลางวันร่วมกันแล้วก็ร่วมพิธีอำลาแถวทหารกองเกียรติยศอย่างสมเกียรติแล้วก็เดินทางกลับไปแล้วค่ะ มาหลักใหญ่มาวันที่เก้า แล้วก็เมื่อวานนี้พบผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงเสร็จแล้วก็เดินทางกลับไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะดังนั้นเดินทางมาแป๊บเดียวแล้วก็เดินทางกลับไปแล้วแล้วก็ยืนยันว่ามาตรฐานในการป้องกันโควิด สิบเก้า ในบ้านเราพลเอกเจมส์เขาให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะคะผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาและคณะตามนั้นก็บอกว่าให้สบายอกสบายใจ ทีนี้ผลตรวจเชื้อนะคะ คือ เมื่อวันแรกที่ท่านเดินทางมาถึงเนี่ยเก้ากรกฎาคมเมื่อวานซืนใช่ไหมวันพฤหัส ก็มีเจ้าหน้าที่ ด้านสาธารณสุขบ้านเราก็นำสารคัดหลั่งในร่างกายของท่านนายพลเจมส์เนี่ยไปตรวจว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งผลออกมานะคะว่าติดเชื้อหรือเปล่าเนาะนะคะค่ะแต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านผลไปแล้วเรียบร้อยในการให้การต้อนรับแต่แน่ๆอย่างที่บอกค่ะ ภาพหน้าหนึ่งแนวหน้าเนี่ยนะ บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยสวมหน้ากากอนามัยแบบโอ้โหน่าจะ เอ็น เก้าสิบห้า เลยนะน่าจะ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะในการให้การต้อนรับผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกานะจ๊ะอ่ะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะนะก็อย่างที่บอกไปนี่ก็ภาพเด่นภาพเด่นหน้าหนึ่งไทยโพสต์ก็เช่นเดียวกันที่เมื่อวานนี้ พลเอกประยุทธ์ให้การต้อนรับผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาด้วยทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยกันทุกๆคนนั่นแหละนะคะอ่ะนี่คือเรื่องราวของไทยอเมริกาชื่นมื่นชื่นมื่นหวานเจี๊ยบกันไปเมื่อวานนี้ นะคะ